ขายอะไรแล้วรวยใครอยากรู้ต้องดูคลิปนี้ วันนี้ผมมีไอเดียมานำเสนอนะครับ เป็นวิธีคิดพร้อมกับวิธีทำง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกัน เมนูนั้นก็คือลูกชุบทุเรียนไส้ไข่เค็มนั่นเอง วิธีทำก่อนละกันครับ วิธีทำเนี่ยง่ายมากๆ ก็คือทำคล้ายๆกับลูกชุบของเรานั่นเอง เอาถั่วเขียวเลาะเปลือกนะครับไปแช่น้ำเอาไว้สัก1ชั่วโมง จากนั้นเอาไปนึ่งให้สุก เอาแบบว่าบี้ติดมือได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะใส่กะทิน้ำตาลเอาไปปั่นให้ละเอียด แล้วก็เติมเนื้อทุเรียน ถ้าเกิดว่ากลิ่นมันไม่พอเนี่ยให้เติมกลิ่นทุเรียนลงไปนะครับ จะได้กลิ่นชัดๆ แล้วเราก็ไปกวนนะครับ กวนอาจจะนานสักนิดนึงให้จับจับดู ถ้าเกิดจับแล้วไม่ติดมือถือว่าใช้ได้แล้วแค่นี้ก็เอาไปขึ้นรูปได้แล้วครับ ปกติแล้วเนี่ยลูกชุบกล่องหนึ่งเนี่ยแค่ 20 บาทก็เริ่มขายยากแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกชุบทุเรียนไส้ไข่เค็มเพื่อนๆคิดว่าจะขายได้เม็ดหนึ่งเนี่ยกี่บาทกันครับ ลองทายกันมาดูนะ เดี๋ยวผมจะคอมเมนต์บอกว่าผมเอาไปขายได้ชิ้นละกี่บาท ถ้าเกิดว่าอยากขายของได้แพงขึ้น ขายได้เยอะขึ้นเราก็ต้องมีไอเดียเจ๋งๆนำเสนอลูกค้า อย่างทุเรียนเนี่ยคือสุดยอดผลไม้ไทยที่ขายกันแพงมากๆ และบวกกับไอเดียของเราก็จะทำให้เราขายของได้แพงขึ้นนั่นเอง